เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว
私を待たせるなんて。
อ่าสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Chaos Zero Nightmare นะครับ วันนี้ขออนุญาตมาไกด์renoa เวอร์ชันสองนะขอฉบับปรับปรุงของใส่ทุกอย่างหมดเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตพูดไล่ไปเลยแล้วกันเนาะ ตอนนี้renoa C สอง มีอะไรบ้างใช่ไหมครับ C สอง จะเป็นในส่วนการสร้างลูกกระสุนตั้งแต่ สี่ นัดขึ้นไปนะครับ มันจะคูณสอง extra เดี๋ยวมีจะไป test ให้ดูด้วยเนาะ ก็เหมือน damage เพิ่มขึ้นฟรีๆนะครับ คูณสอง ตั้งแต่นัดที่สี่นะครับ อ่า
私を待たせるなんて。
ต่อไปเป็นในส่วนการ์ดที่ควรจะต้องตัดออกไปก็คือ shield กับ damage ครับ เนี่ยสามใบเนี้ยควรจะต้องตัดนะครับ มาดูส่วนการ์ดใส่เอาแบบหาง่ายเลยก็คือการ์ดนี้นะครับ เพราะว่ามันจะช่วยเห็นว่าบวก damage ของ bullet ก็คือลูกกระสุนปืนนั่นเองนะครับ เหมาะกับน้องด้วยกำลังทั้งปวง เวลากดใช้เห็นไหมครับ บวก critical chance คือติดคีกระสุนติดคีได้นะ อย่างเช่นแบบ สามร้อย ก็ไป หกร้อย เลยอะไรอย่างนี้ อันนี้หมีไปตีบอส เอ่อ หาของระดับเจ็ดนะ เลือดเป็นหมื่นนะครับ ก็ renoa แค่เลเวลห้าสิบเองก็ยังสามารถผ่านได้เลย
私を待たせるなんて。
ก็น่าจะแบบ easy นะครับ อ่ะ ต่อไปเป็นในส่วนการ์ดใส่นะครับ เอ่อ อันนี้จากประสบการณ์ที่หมีใช้เองนะ ระหว่างการ์ดสร้างหนึ่ง อันนี้มันจะสร้างในมือเราหนึ่งใบใช่ไหมลูกกระสุน แล้วก็ turn หน้าก็จะสร้างลูกกระสุนให้เราเนี่ยออกมาถาวร หมีว่าอันนี้ดีกว่า เพราะว่าหมีไปลอง test เนี่ยกับอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูวันนี้เห็นว่า นี่ อันนี้คือการสร้างสามเนี่ยมันเหมือนเกมเร็วครับ แบบอย่างเช่นเราอาจจะมีกระสุนสาม สองใบเรียกหกใบ ก็เอ่อพอเรียกลงสุสานไปก็ยิงปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเสร็จแล้วถ้าไม่ตายยิงกระสุนก็จะขึ้นหมด อันนี้แบบเกมไว แต่ว่าหมีแนะนำว่าแบบนี้ดีกว่าเยอะครับ จากที่หมีลองนะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเราสู้กับบอสเนี่ย สองสามตาจบมันมันไม่น่านะ ถ้าเกิดบอสเก่งๆถูกไหม เพราะฉะนั้นหมีแนะนำสร้างแบบนี้ดีกว่า จากที่หมีทดลอง เพราะว่าอย่างน้อยเราได้กระสุนฟรีๆเลยใช่ปะหนึ่งลูกต่อหนึ่ง turn แน่นอน ซึ่งถ้าเกิดสมมติสมมตินะ อันนี้มีสมมติสมมติเราก๊อปปี้อันนี้ได้สี่ใบใช่ป่ะ นั่นหมายความว่าอะไรไหมครับ หมายความว่าถ้าเราใช้หมดสี่ใบเนี่ย เริ่ม turn มาเราได้สี่ลูกเลยถูกไหม เท่ากับว่าลูกกระสุนเราจะไม่อดอยากเลย อันนี้แค่แนะนำเฉยๆ หมีว่าแบบนี้ดีกว่า อ่า ต่อไปในส่วนการ์ดสองอันนี้ เอาจริงๆนะ เนี่ย อันนี้หมีแนะนำว่าไม่ให้ไม่ไม่ไม่ให้มันกินกระสุนดีกว่า แต่ว่าเพื่อนๆจะกินกระสุนบวก damage ก็ได้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวกระสุนมันจะตกสุสานน้อย เออ เป็นคำแนะนำเฉยๆนะครับ อันนี้ก็คือเวลา damage ไปเสร็จเนี่ยสร้างกระสุนเนี้ยถูกแล้ว เราต้องเอากระสร้างกระสุนเยอะๆครับ อย่าให้กระสุนลด มันมีว่ากระสุนลดมันทำให้เรา build damage ยาก อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละครับ อันนี้เป็นคำแนะนำเฉยๆนะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถหาไอ้นี่ซ้ำได้เห็นป่ะ ก็คือสมมติสี่ใบก็พอเข้า turn มาเราไงมันก็ออกมาสี่ใบอยู่แล้วอะ กระสุนก็จะได้เยอะนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ Potato นะครับ ขึ้นมาอัพไปตรงนี้ก่อนเลย เพราะว่าบวก Extra Shot หนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้กระสุนแรงขึ้น อันเนี้ยเนี่ยควรจะต้องอัพ แล้วก็พวก Critical Damage กับ Critical Chance พวกนี้ควรอัพให้เต็มเลยครับ ตัวละครจะเก่งกว่าเดิมเยอะ ก็ประมาณนี้แหละครับ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเป็นส่วนของใส่นะครับ คราวที่แล้วมีใส่เป็นเซตคีย์ใช่ป่ะ เพราะว่าคราวที่แล้วส่วนใหญ่หมีจะใส่เป็นพวกการ์ดสองเยอะ แต่เดี๋ยวหมีจะไปแก้เอาพวกนี้ออกให้หมดครับ เนี่ย แล้วก็อาจจะต้องไปหาก๊อปอันนี้เอาสักสี่ใบแค่นี้ก็เมฟแล้ว เทพเจ้าเลยอ่ะ หมีใช้คำว่าเทพเจ้า renoa เลย แล้วก็เอาดอกไม้สาม อ่า ดอกไม้ เอาแบบ เอ่อ แลกการ์ด เอา เอากระสุนสามหมีว่าดีสุดตามนี้นะครับ เอ่อ ของใส่คราวที่แล้วมีใส่เป็นคีย์ใช่ไหม แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้พวกที่การ์ดที่มันใช้สอง coin มันถึงจะติดคีย์ ถ้าเกิดเอาแบบจริงๆ เอาแบบตอนนี้หมีแนะนำว่าไม่ต้องใช้แล้วนะ เอาเป็นลูกกระสุนยิงไปเลยดีกว่าครับ เอาแต่ลูกกระสุนพอพวกนี้เอาออกไปก็ได้ เอาแล้วแต่เพื่อนๆนะ บางคนอาจจะแบบมีติดไว้ บางทีเราอาจจะเจอบอสสองตัวสามตัวก็ได้ใช่ไหมล่ะ อาจจะต้องเคลียร์สักตัวนึง ไม่งั้นเวลายิงมัน random กระสุน กระสุนมันจะแชร์ damage นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ของใส่ก็เลยใส่เป็นส่วนสี่ชิ้นก็คือ Void Damage นั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็อีกสองชิ้นใส่เป็น Critical Damage สอง เอ่อ สองเซต แต่ว่าไอ้ตรงนี้ต้องติดคีย์นะ ถ้าไม่ติดคีย์มันก็จะไม่นับนะครับ Critical Chance ดูตรงนี้
私を待たせるなんて。
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองน้อยมาก ทำไมถึงน้อย เพราะว่าตรงนี้ไม่อัพครับ เพราะว่าออฟมันไม่ค่อยดีอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวมีค่อยไปหาออฟที่มันมี Critical Chance ค่อยอัพเต็ม ไม่อย่างนั้นนี่อัพไปก็เสียเปล่าครับ ออฟมัน ออฟมันไม่ค่อยดี เน้นอะไรบ้าง ออฟหลักของชิ้นที่หกนะครับ ใส่เป็น Attack Percent อ่า ต่อไปชิ้นที่ห้า เอาเป็น White Damage เพราะว่าเราตีแต่สายฟ้าอยู่แล้ว ต่อไปชิ้นที่สี่ ตรงนี้ต้อง Critical Chance อย่างเดียวเลย ไม่งั้นไม่ติดคีย์แน่นอน ชิ้นที่สาม อ่ะ ต่อไปนะครับ เป็นส่วนออฟรองนะครับ ก็แน่นอนเอาเป็น Critical Chance แล้วก็ Critical Damage แล้วก็ เอ่อ Extra Damage เอาแค่นี้พอครับ เนี่ย ทุกชิ้นต้องมี Critical Chance นะ ไม่งั้นไม่ติดคีย์นะครับ อันนี้หาไม่ได้ก็เลยใส่แค่นี้ อ่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนการเล่นเลยแล้วกันนะครับ
何すればいいんだ？
อ้าวอันนี้หมีมาดีครับ
いつでも行けるわ。
อันนี้หมีใช้เป็นในส่วนยิงเนี่ย มันจะสร้างกระสุนลงมาหนึ่ง แล้วก็
待機中。
อ่า turn ต่อไปจะสร้างกระสุนให้เราเนี่ยหนึ่งตลอดนะครับ หมีว่าจริงๆอันนี้ดีกว่าสามลูกนะ สามลูกมันเหมือนแบบรีบจบเกม ถ้าอันนี้คือเกมยาวครับ
いつでも行けるわ。
อ่ะ
戦術起動。
หนึ่งนัด อ่ะ แล้วเดี๋ยวตาหน้ามันก็จะเพิ่มให้เราทีละ turn นะครับแล้วที่เราก็จะใช้แบบนี้ไป
待機中。これでいいかしら。いつでも行けるわ。
เออ โอ้โห อะไรวะเนี่ยการ์ดเซิร์ฟ
準備できま溢れ出せ。
อันนี้ถ้าไม่ตาย renoa ไม่ขึ้นต้อง ต้องล้างทิ้งไปก่อนนะครับ
一緒に
เพราะว่าเดี๋ยวถ้ากระสุนเราพอใจแล้วเรา โอ้โห แม็กหน้ามาอีก แย่เลย ยิงไปครับบึกบึกบึก
行くわ。
โอ้โห ติดคีย์ทุกดอกเลยครับ กระสุนติดคีย์ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
気を引き締めた方がいいわよ。
เห็นป่ะ หมีว่าดีกว่าจริงๆ เพราะว่าเท่ากับว่าทุก turn เนี่ย เราจะสร้างกระสุนออกมาได้เรื่อยๆครับ นั่นแหละคือข้อดี
慎重役に立ちましたか？
นี่ อันนี้สามารถดึงการ์ดจากสุสานได้ครับ
準備できま、下がってください。
อืม นี่ดีกว่าครับ
待機中。いつでも行けるわ。漆黒の中に刻まれる罪。やっ。
อันนี้
待機中。
อันนี้เดี๋ยวมันหมีกลัวมันตายเร็วอะ ยังไม่อยากให้มันตายครับ แต่ดอการ์ดได้หนึ่งใบ อ่ะ เคาน์เตอร์ไปอีกหนึ่ง จบ
行くわ。やっ。
ยิงไปครับ อ่ะ หมีว่านะ
いつでも行けるわ。
ถ้าเราสร้างการ์ดแบบนี้ได้เนี่ย มันก็จะลงสู่ศาลเรื่อยๆอย่างเงี้ยดีกว่าเห็นไหมสี่นัดแล้วเนี่ย เราก็ดอการ์ดเรื่อยๆครับ
慎重力になって役に立ちましたか？
จั่วอมตะ โอ้โห เนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่เรารอคอยมานาน
待機中、すべてをかけて。
เปิดอีกสามครับ ชึบ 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 โอเค อ่า เห็นไหม เรากระสุนศีรษะ แต่ว่า โอ้โห ซวยจริงๆเลยอ่ะ ไอ <laughs> การ์ด renoa ไม่ขึ้นครับ ฝั่งซ้ายไม่งั้นจะ combo ให้ดูเลยเนี่ย เออ มาแล้ว โอ้โห แต่คอยไม่พอ
準備できます。
แถวบ้านเรียกซวย
確認します。何す降臨
อ่ะ อ่ะอันนี้การ์ดนี้ทำให้ เอ่อ โดน damage แรงขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ เราก็จบ turn ลูกกระสุนยิงครับ ว้าย
行くわ。
นี่ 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 ตอนนี้กระสุนในสุสานเราเยอะแล้วนะ เอาเหี้ยดูดการ์ด เอ พี ไปอีก ตอนนี้น่าจะประมาณ สิบกว่านัดแล้วครับ ตอนนี้ นั่นแหละ เดี๋ยวเจอเราแน่ เนี่ยนะ หมีว่าอันนี้ดีกว่าจริงๆ เพราะว่ามันสร้างกระสุนให้เราเรื่อยๆ ถ้าเกิดเป็นกระสุนสามนัด มัน มันเหมือนรีบจบอะ เออ อ้าว เรามีการ์ดนี้มาว่ะ
慎重力になってみせます。
อ้าว ถึงด้วย เอ้ย ไม่ถึงนิดเดียว สามขีด turn หน้าก็น่าจะได้แล้ว งั้น turn นี้ก็จบ turn ไปก่อนแล้วกันครับ เพื่อไม่ให้บอสตาย
ううん、氷の壁だ。
อ่ะ จบ turn ครับ
やっ。
นี่ นี่ ยิงไปครับ เออ นี่ สร้างกระสุนมาอีกแล้ว โคตรดี
いつでも行けるわ。
เอ้ย อันนี้มัน discard นี่หว่า อันนี้ อันนี้ไม่ดีนะ จริงๆแล้วอันนี้ไม่ดี เพราะว่ามัน discard กระสุนเราอะ
待機中。
มันบอกว่าบริเวณในมือ อ๋อ กระสุนบวกร้อยนี่ไม่ ไม่ต้องใช้ คือ คือหมีมองว่าไอ้การ์ดพวกเนี้ยไอ้
いつでも行けるわ。
ไอ้ ไอ้ skill พวกเนี้ยหมีแนะนำนะ ให้ไปหาแต่เอากระสุนเพิ่ม อย่าให้มันแบบไปล้างกระสุนดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะล้างกระสุนไปมันก็ไม่ขึ้นมือใช่ไหมครับ
待機中。
หมีว่าอย่าดีกว่า
準備できました。手伝います。
เอาเป็นการ์ดสร้างกระสุนดีกว่า
何すればいいんだ？
เคาน์เตอร์ กลัวบอสตายจัดเลย
うんうん、なんで何すれ私が守ってあげる。
อ่ะแค่นี้ก่อน เดี๋ยวตาหน้าเราจะเอาแล้วครับ เพราะตอนนี้กระสุนเราเยอะมากแล้ว ได้เวลาบอสต้องไปหวันแล้ว
行くわ。
ตัวอะไรก็ตายหมดแล้วครับ บอกเลย โอ้โห กระสุน เฮ้ย กระสุนออกจากสุสานหมดแล้วเหรอ สวยเลย อ๋อ นี่ ดอ
慎重役に立ちまし、力になってみせます。
อืม
準備でき、役に立ちましたか？慎、確認します。
แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง อ่ะเดี๋ยวหมีจบ turn ไปก่อนแล้วเดี๋ยวตาหน้าแล้วกัน อ่ะ
にゃ
เดี๋ยวตาหน้าเอาเลย เฮ้ย มาดูลูกกระสุนไปสอง โอ้โห ทำไมเป็นคนอย่างนี้ โอ้กระสุนมาอย่างบานเลย
いつでも行けるわ。
โอ้ เอาจริงๆไม่ต้องใช้ท่าไม้ตายแค่นี้มันก็ตายแล้วเนี่ย
待機中、
อ่ะ เดี๋ยวมีให้เดี๋ยวมีให้ดูนะ
すべてをかけて。
อ่ะ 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 โอ้ สุดยอดครับ อ่ะ แล้วก็ยิง แล้วก็ไม้ตายอีกทีหนึ่ง แค่นี้บอสก็ตายแล้วครับ เนี่ยแหละครับ คือการสร้างกระสุนแบบ โอ พี เอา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 โอ้โห
行くわ。
บอสบอกอย่าทำผม หายกูจะตายก่อน
慎重に動きましょう。
อ่ะถ้าเกิดสมมติหมีท่าไม้ตายยิงนะ อ่ะกระสุนมาอีก
黒いバラは乱れ咲き、すべての幕を下ろす。
ตูม กระสุนมาอีกครับ เป็นไง เนี่ยกดไปบอสก็คือตายเลยครับ
いつでも行けるわ。
อ่ะอันนี้ก็เป็นการสาธิตรีนัวให้ดูแล้วกันเนาะ
待機中。いつでも行けるわ。待機中。
ว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างถอดสมองครับ
いつでも行けるわ。待機中。
ขอแค่อย่างเดียวคืออีกสองตัว อ่า ตัวอามีก็พูดเหมือนเดิมนะ ตัวที่เล่น combo กับ renoa ดีที่สุดหมีให้เนียนะ ยังไงก็เป็นเนียนะครับ แล้วก็คอซัสสองตัวเนี้ยลองดูแล้วกัน แต่ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆสามารถเอาแบบมิกะแบบหมีก็ได้ไปหาการ์ดจั่วในสุสานเยอะๆ มันก็เล่นได้ครับ ก็แค่นี้ครับจบเรียบร้อย ตอนนี้หมีขอออกนะ เพราะว่า เอ พี หมีเหลือแค่ หกสิบ หมีต้องไป test อย่างอื่น อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละครับ เผื่อใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะครับ สำหรับรีนัวจางที่ ซี สอง แล้วโหดกว่าเดิมเยอะเลย
私を待たせるなんて。